เหี้ย เฮ้ย พี่ระวัง เฮ้ยมาแบบนี้ไม่ได้ดิ พี่ พี่พี่พี่ ก็มึงเก่งตามมาแล้วดิกูก็ลุ้น ไอ้เหี้ย ไอ้แม่งไอ้เหี้ยไอ้แม่ง โอ้ยมัน
นี้โกแนทไม่มานะคะโกแนทไม่มานะ ฮะ อะไรนะ สมเชิดก็ไม่มาโกแนทก็ไม่มานะคะติดธุระนะคะ
พร้อมพร้อมไหม
ก็พร้อมอยู่ พี่
หายใจให้คอแป๊บหนึ่ง
ให้พี่เดี๋ยวให้พี่ตีพักก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่น่ากลัวคืนนี้มันมีเรื่องแปลกๆ
สวัสดีค่ะ
กูเยอะนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ตีมันถือกล้องให้
ได้ค่ะพี่ค่ะ
เออเพราะเราเข้าไปคนเดียวไม่ได้เลย
ไม่น่าได้
ทั้ง ทั้งป่าทั้งงูทั้งข้างในดูป่ามันรกแล้วแม่งน่ากลัวด้วย
เดี๋ยวพี่ตีถือกล้องให้พี่นะคะ
ผมเดินเรายัง
พี่มีอ๋อมีพี่ พี่นำพี่ไปทางไหน
อ่ะแป๊บนึงนะ
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวตรงไปตัดเข้าไปในป่า
อุ้ย
ตั้งสติเด้อ
ฮะ
ตั้งสติ
ตีมึงอะบอกตรงเอง
<laughs> ไม่รู้ใครหน้ากล้องหรือหลังกล้องจะวิ่งก่อนตอนนี้ เออ ระวังนะดูพื้นด้วย <coughs> มาพี่เด้อมาเป็นกำลังใจให้น้องกันพี่
ค่ะ
<coughs> ก็ วันนี้น้องก็อยู่คนเดียวนะพี่นะ ก็ต้องช่วยพี่ต้องยอมรับว่าสถานที่ที่เรามาวันนี้ก็ จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่อาถรรพ์
น่ากลัวมาก ดูในไลฟ์น่ากลัวมาก
ดูอยู่ใช่ไหม
ดูอยู่พี่ดูอยู่
บอกเลยสำหรับค่ำคืนอ่ะซ้าย
สาย
บอกเลยค่ำคืนนี้ตึง เฮ้ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การเสียชีวิตที่เนี่ย
อือฮึ
แปลกๆมากเลยนะบี
ยังไงพี่
ไม่ว่าจะเป็นเด็กตกน้ำ
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนที่เขาไปเมื่อกี้เดินไปเดินกับเฮีย
อืม
เหมือนเขาจะมาสื่อให้เรารู้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะซ้ายนี่ลัดป่าไป
ซ้ายตรงไหนพี่
นี่ทะลุป่านี่ไป
ฮะ
ก็ถึงบอกทะลุป่านี่ก็ไปเออ
ใช่เหรอ
ดูพื้นด้วย
โอ้
ได้ไหมมานี่มา
ได้อยู่
ได้ใช่ไหม ไป มามามาพี่เด้อมาเป็นกำลังใจให้น้องมันมา ก็ต้องมาช่วยพี่เพราะป่ามันรก มันรกจริงๆพี่นี่
อุ้ย
พี่ดูดิ มีแต่ป่าเลยเว้ยพี่ ระวังนะบี ดูพื้นดูเท้า เป็นยังไงเขารู้สึก
โห
<laughs> อึดอัด
ไปทางไหนอะ
ฮะ
อย่าบอกนะว่า
นี่ ตัดเขาเนี่ย
โอ้
เออ ก็บอกแล้วว่า
มาคนเดียวนี่ตายเลยนะ
ไม่เหลือบีแล้วข้างในระวังดีๆนะ
อะไร
ข้างในที่เจอกับเมียเดี๋ยวไป
โอ้
ไม่บอกดีกว่าถ้าบอกมันจะไม่รู้ไง เอาความรู้สึกเลย เห็นก็นั่นแหละพูดเลยเห็นแบบไหนยังไง บวกกับฝนลงเม็ดด้วยพี่ตอนนี้แม่ง สวัสดีครับสวัสดีนะพี่นะมามามา
ทางนู้นหรือทางนี้พี่
อ่ะดูดิตรงไหนตรงไหนไปได้ นี่นี่
ทางนี้ดีกว่า
ตรงไหนไปได้
ทางนี้ดีกว่า
โอเค ไป ดูพื้นอ่ะ เดี๋ยวต้องส่องให้น้องก่อนนะพี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค เฮีย
ทางนี้ใช่ไหม
อ่ะลัดเลาะไป พื้นพื้น โอ้ยหมดหมดหมด เป็นยังไงก็รู้สึก
อุ้ย อู้
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงน้ำใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ
พี่เสียงอะไร
นี่แหละที่บอกว่า มันเหมือนเสียงเด็กโดดน้ำ ดู ดูเลย
พี่ขนลุก
เป็นยังไงความรู้สึก
ขนลุกขนลุกขนลุกมัน ล็อกไปเลยเหรอ
อ่ะ มีทางขึ้นไหมนี่นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่เอ้ย มันปีนขึ้นป่ายขึ้นได้ไหม
ฮะ
เฮ้ย อย่าวิ่งอย่าวิ่งตั้งสติ บอกแล้วว่าที่นี่
มีเสียงมีเสียง
ที่นี่มันตึง สวัสดีครับ
มีเสียงมีเสียง
มีเสียงอยู่ใน
ไต่ขึ้นนี่เหรอพี่
บีดูดิมีทางขึ้นปะ มีทางไหนปีนขึ้นได้บ้าง จริงๆมันต้องขึ้นฝั่งนี้นะ
ฝั่งไหน
นี่ ฝั่งนี้เออนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
อุ้ยก็ก็หลงคือกันนี่คือ ป่ามันรก เป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อยนะพี่เด้อ มามามาดูดิมีทางขึ้นไหม
มีมันขึ้นได้อยู่
อ่ะไป
ขึ้นได้อยู่
ได้ไหม
อุ้ย
มีเสียงพี่
เฮ้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง <coughs> ไม่ไม่ไม่หนีพี่ไม่หนีพี่ พี่ไม่หนีส่องดู
นี่
ไม่หนี
มีเสียงหัวเราะ
ใช่
เฮ้ยกูไม่ไปแล้ว
อย่าถอยดิอย่าถอยดิถ้าถอยพี่ก็ถอยแล้วเว้ย คือรู้สองคนเราเนี่ยเอา
กูจะขึ้นไม่รู้ตลอดเลย
สติก็สติพี่ก็พยายามจะสติให้ดีที่สุด
อ๊บ
ไอ้
อุ้ยนึกว่าจับงู
มีไหม ส่อง
ได้
โอเค
ได้อยู่
เดิน ไป
อุ้ย
แป๊บนึงนะพี่
เออ
ไป
ทางไหน
เดินไป
ทางไหนพี่ทางไหน
เดินไป ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย นี่เลาะไป เออมันไปได้ฝั่งนี้
โห
ดูรอบๆด้วยนะ
น้ำลึกไหมเนี่ย
โอ้
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งบอกว่าอย่าวิ่ง ตั้งสติ
มีเสียงว่ะ
ถ้าบีเตลิดพี่ก็เตลิดด้วย
อย่าดีอย่าดี
ไม่ได้จิตแข็งขนาดนั้น ไป ประคองกันสองคนเรา ดิ ดิ ไป
มันไป
โอ้ยเหี้ยบรรยากาศ คือต้องต้องบอกตรงๆอะพี่ ขณะที่ผมเดินมา มากับพี่เจ๋งอะ
อ่า
พี่บีรู้ป่ะตรงไหนตรงไหนที่ที่น่ากลัวที่สุด
ว่า ตรงไหน
ให้เดินไปรอบๆแล้วจะรู้ความรู้สึกจะบ่งบอก
โอ้โห
มันจะบ่งบอกเลยความรู้สึก
ไงเสียงใครอะ
เป็นเสียงผู้หญิงมาจากโซนนู้น
ใครคะ
เชี่ย
ฮัลโหล
ไป
กูเริ่มไม่อยากเข้าไป
เฮ้ย
เริ่มไม่อยากเข้าไปแล้ว
ไอพี่รอบนี้มันแปลกๆกว่าเดิมว่ะ
แปลกๆยังไงอะ รอบที่แล้วเป็นไงพี่
มัน มัน มันเสียงหลอนกว่าเดิมไปดิ ไปดิเดินไปดูดิ ระวังเท้า
โอ้โห
เดินดิดิ โห พี่ก็ดูสภาพเด้อป่าขนาดนี้ใครอยากเข้ามาวะฮึ
ตรงไหนวะพี่
นี่ออกไปนี่ นี่เลาะไป มันไม่แปลกหรอกพี่พื้นที่อาถรรพ์ เกี่ยวกับเรื่องราวพวกเนี้ย
โห
ไม่ว่าจะเด็กตกน้ำระวังระวังโดนดึงตกน้ำนะ
ตกนี่จบเลยนะ พี่อย่าวิ่งนะ พี่อย่าพูดอย่างนี้ว่าทำไม่เป็นนะ
ระวังระวัง ดูเขาดูเท้า ดูเท้าดีๆ แม่ง
อุ้ย
ไป เดิน อยากรู้อยากอะไรอยากท้าอยากท้าก็ท้าท้าเลยบีเอออยู่กันสองคนไม่เป็นไรไม่ไหวก็แค่วิ่ง
ฮะเอาได้เหรอ
ใครวิ่งเร็วคนนั้นได้เปรียบ จริงๆ
สวัสดีค่ะ อุ้ยระวังอุ้ย
เยี่ย เฮ้ย
พี่พี่พี่อย่าวิ่ง
พี่ระวัง
อย่าอย่า
เฮ้ยมาแบบนี้ไม่ได้ดิ พี่ พี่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 
เฮ้ยไม่ไม่เอาเหี้ยอุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตรงนี้พี่
อุ้ย
อยู่ข้างมันอยู่ข้างเองอะบี
เออ
เมื่อกี้อยู่ข้างๆเองยืนคู่กับข้างเอง
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย บอกแล้วว่ามันแรงกว่ารอบมันตึงกว่ารอบที่แล้วหรือมันได้อุทิศมันได้บุญที่พี่เจ๋งอุทิศให้ แล้วมันมีความแรงเมื่อกี้มันยืนอยู่ข้างน้องพี่
นี่นะกระปุกน้ำ
กูก็วิ่งไม่สนใจเลย ขอโทษทีกูก็วิ่งไม่สนใจเลย
ตรงไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้ปะ
นี่มันเออมันอยู่ข้างเองตรงนี้แหละ เฮีย เอาที่
ไปไหนวะ
ฟังฟังเสียง
นี่ไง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  นี่ไง
มีเสียง มี มีเสียงอยู่ข้างหน้าเราอะระวัง ดูตั้งสติแล้วก็ดู
ดูอะไรอะต้นไม้มัน
ดูดิมีไหม มีอะไรไหม โอ้ยกูก็ลุ้นเก่งตามไม่ยากยี
อุ้ยพี่อย่าพูดดีดิอุ้ย
กูก็ลุ้นเก่ง มันมีอะไรไหมแต่มันมีเสียง
อะไรแล้ว
กูก็เอียงคอตามเลย มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
โอเคไปไม่มีไป ไม่มีโป่ง อย่าเดินกลับมาหยุด
ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
โอเค เฮียเมื่อกี้มันยืนคู่เองเลยนะไอ้บี มันละ
แล้วมันหายไปไหนหันมาทีหายไปแล้ว
ใช่เร็ว
ไป
ฟัง แล้วดู กูก็เก่งตามให้บี อันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่สาวครับ
เสียงงูมาก
อยากทำอะไรให้เราสองคนรับรู้ได้มากกว่านี้ เพราะผมเชื่อว่าพี่เพิ่งได้บุญที่เราอุทิศให้ไป ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้เราได้พบ ได้เจอ
ไม่มีอะไร
มีอะไรไหม
ไม่มี
ชัวร์นะ พอเจอตรงนี้แรงมากกับพี่เจ๋งอ่ะ
ตรงไหน
นี่แหละห้องน้ำนี่
ห้องน้ำ
คือพี่สันนิษฐานว่า อาจจะเสียชีวิตในนี้ หรือในบ่อ หรือเปล่าเพราะได้ยินเสียงลาก แล้วก็มือเขาเปื้อนแหน ระวังดีๆ ไอ้เหี้ย อย่าวิ่งดิพี่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งหยุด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 ดูดู ดู ดู
อุ้ย
อย่าวิ่ง
บริษัท
ไอ้เหี้ยถ้าเองวิ่งอย่างนี้พี่ก็ตะเลิดด้วยเว้ย
อย่าดิ
อย่าวิ่ง
มาอย่างนี้
ตะเลิดด้วยเว้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่ มัน อะไรไอ้เหี้ยอย่าวิ่ง
อย่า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 
ออกมาไปพี่มา
อย่าอย่าอย่า
ว้ายเหี้ย เหี้ย
โอ้โหลุยไม่มาเลย
ไอ้พี่ ไอ้บีพี่ไม่รู้ว่า เขา มีอะไรเกี่ยวกับเองหรือเปล่าเขาถึงเข้าหาเองได้ง่าย
ฮะ
เพราะมันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้ว
เสียงอะไร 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 ดู
ดู เฮ้ยพี่มันยืนข้างน้องสองรอบแล้วตั้งแต่เข้ามา เยี่ย กูก็ไม่ไหวเว้ย เป็นยังไง
มีเสียง
เห็นลักษณะไหนบอกได้เลยบีพูดเลย
นี่มันได้ยินเสียง
เยี่ย
นี่เอ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร ดูด้วยดิ นี่ไหม หืม
ไม่มี ไม่มี
ชัวร์นะ
กลัวพี่มาดิพี่มาเลย
เฮ้ย
อย่าปล่อยไว้เดินคนเดียว
ต้องดูก่อนดิ
อย่าปล่อยให้เดินคนเดียวพี่มา
หืม ไปเดินดู
ตรงไหนห้องน้ำ
ข้างหน้า
ตรงนี้เหรอ
เออ ข้างหน้าคือห้องน้ำ
อุ้ย
มีอย่าวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รู้สึกยังไง
มีเสียง เหมือนหนาว
หนาวใช่ไหม
ใช่
โอ้ นี่เลยบีที่พวกพี่ได้ยิน ได้ยินอะไรพูดออกมาเลย เฮีย
พี่ไหมคะพี่เข้าไปดูเลยไหม
ฮะ
พี่เข้าไปดูได้ไหม
บีเดินไป
ฮะ
เดินไป
มันเป็นมุมอับอะ
เออ มันเป็นห้องน้ำ แล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดไหม มีเสียงมีเสียง
เฮ้ย
อะไรเจออะไร
พอจะเข้าแล้วขำเขาเหมือนเขาร้องไห้เลยฮือฮือฮือ
ใช่เป็นการร้องไห้ เหมือนเขาร้องไห้แล้วบอกว่าหนาวที่เองพูดที่เองได้ยินเนี่ย
ได้ยินจริงได้ยินจริง
เองได้ยินถูกต้องแล้ว มันมีคำว่าหนาว ดังนั้นตั้งสติดีๆ ไป เป็นอะไรพูดดิ
พูดอะไรไม่รู้
ตรงไหน
เนี่ย เสียงพูดอะ
ไม่มี ดู ดูแม่งเลย
ไม่มี
เออ เหี้ยไม่มีใช่ไหมชัวร์นะ
ไม่มี ชัวร์ เฮ้ย
หึ
พี่มาพี่มา
มันมีเสียง
มาดู
มันมีเสียง
มาดูเฮ้ย
มันเฮ้ยมันมีเสียง มันมีเสียงบี
เสียงมันจะเข้าไปได้ไง
มัน บี บีมือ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 ต้องขามือต้องขามือมือ
มืออะไร
มือจับขา มือมือมือ
ไม่มี
เฮ้ยมันเป็นมือปิดมันเป็นมือเปียกน้ำ
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยพี่
แหน่แหน่แหน่
โอ้โหโคตรเหม็น
มันเป็นมือ บอกแล้ว ระวังดีๆมันเป็นมือเปียกน้ำจับขาเป็นมือ
เหม็นเน่า เหม็นเน่า
ก็ใช่ไงมันมีกลิ่นเน่า
เหม็นเน่า
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งไอ้
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย มีชื่อพี่ ช่วยด้วย
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว
ช่วยด้วย
ได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮ้ยเหี้ย
ได้ยินบอกช่วยด้วย มีคนเสียงในน้ำ
ฟัง
ที่เสียงในน้ำป่ะ
เออ ฟังนะ
เสียงในน้ำเหมือนได้ยินเสียงในน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บีเนาะ บีมันมีเสียงใกล้ๆอะไรจะ อะไรกับขาวะ
เฮ้ย
ว้ายเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยพี่
อะไร
กูก็คิดว่าอะไรกัดขา
อะไร
มันมีมือเปียกน้ำ จับขาพี่อยู่ จริงๆเมื่อกี้เลยพี่
มีไม่เห็น
เฮ้ยจริงๆพี่
เฮ้ยเสียงอะไรตกน้ำอ่ะ เสียงอะไรตกน้ำ
นี่ไง นี่ไง ไอ้เหี้ยโอ้ย ระวัง
ระวังตัว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เป็นมือเกาะบ่าเลยนะเว้ย มือเกาะบ่าเองเลย
ทำไมบีเห็นหน้าเละๆหน้าแบบ
โอ้โหมึงพูดเหมือนพี่เจ๋งเป๊ะเลย จริง พูดเหมือนพี่เจ๋งเป๊ะเลย
คือหน้ามองไม่เห็นสภาพหน้าทุกคน
เออพูดพูดเลยพูดได้ เห็นยังไงพูดเลย
หน้าแบบเหมือนคนแบบ เหมือนเปื่อยอะ
เน่าๆเละๆเปื่อย
เปื่อย
โอ้โห อ่ะ อันนี้เป็นเพจที่น้องน้องมันเพิ่งเข้ามานะพี่นะซึ่งมันเห็นตามสิ่งที่เราเห็น ที่เราเข้ามาพี่ กูบอก บอกเลยถ้าเองวิ่งพี่ก็วิ่ง
ไปดูห้องน้ำดีกว่าปะอะไร
มันมีเสียงตึง
เสียงเสียงอะไร
ได้ยินไหม
ได้ยิน ฮะ
ขอบุญหน่อยเหรอหรืออะไรวะ อืม ไปเสียงน้ำ
ขอบคุณเหรอคืออะไร เสียงน้ำ
เสียงบ่อน้ำเหรอ
เสียงเหมือนเสียงบ่อน้ำตอนก็ตอนแรกบีบอกไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย
ได้ยินเหมือนเสียงอะไรตกน้ำอ่ะ
จริง มีเสียงบ่อน้ำ
พี่ออกมาเลย
อ๋อบีมายืนฝั่งนี้เดี๋ยวส่องดิพี่ไม่เห็นว่ะ
ฮะ ตรงไหน
เออ
ฝั่งไหน
เนี่ยไปดูฝั่งนู้นดิ เดินไปดิ บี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 กูจะบีอย่าเบียกูมาเย้ ไอ้เหี้ย บีอย่าเบีย ไอ้ สับปะลาบเลยเหี้ยไอ้บีอยู่ไหนบีบีไอ้เอ้า หยุดหยุด หยุด เฮีย เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยน้ำกับเพื่อบ
เสียงอะไรตกน้ำเมื่อกี้
เออ น้ำกับเพื่อบ
เฮ้ย
บี
เขาบอกหนาว
มีมาดูในกล้อง มันมีคำว่าน้ำมันมีคำว่าน้ำเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรแล้วตกใจ
พี่มันเป็นการที่เขานั่งขอส่วนบุญอยู่ตรงนี้ เอ้า
หายไปแล้วพี่แป๊บ
เฮ้ย เมื่อกี้อยู่นี่นี่
ไอ้ตี
ไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
เสียงมึงดังลั่นไปนู่นเลย
อืม
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ขี้จะแตกเอา ขี้
เดี๋ยว กูใจไม่ดีเลยดังได้ยินเสียงกันกรีดกรีดแข่งกัน
ไอ้บีหน้าเว้ย
กูไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเลย
เออ ก็บอกแล้วบีจะเก็บ
สวัสดีนะครับสามพันสี่ร้อยคนกราบขอแรงใจคนละแชร์สองแชร์ดูดูดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นแรงใจกันพี่นะเป็นไงถึงห้องน้ำยัง
มันทิ้งผมผมก็ต้องทิ้งดิพี่ เป็นยังไง ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไปไม่ถึงอีกเหรอ
แค่ตรงนี้แม่งก็หลอนแล้วพี่ เหมือนเขาได้บุญกับพี่อะ
ทำไม
แล้วแม่งแรงขึ้น
เฮ้ยเสียงน้ำขยับ
แล้วลักษณะเดินข้างบีตลอด
เอาเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
เออบีไป เอออย่างน้อยกูก็สามคนวะ
ไป สวัสดีนะครับพี่เพื่อนขออนุญาตมาถือกล้องหน่อยนะพี่นะเพราะว่าโอ้โหเสียงแบบ เสียงแบบคือเราอยู่ข้างนอกเราเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะช็อกกันหรือเปล่าวะ
แปดหลอดอะ
ขอขออนุญาตนะพี่นะ
บีก็วิ่งแบบหลับหูหลับตา
สวัสดีครับ สามพันสี่ร้อย คนดูดันแชร์เปิดนะ สี่พัน บวกลอยไปกำลังใจพวกเราหน่อยครับตรงนี้เหรอ
เออ เฮ้ยพี่มันต้องมีรอยเปียกอยู่วะ
อืม
ไม่แต่ลองเห็นตรงนี้
ไป มึงระวังอะไรมึงส่องมันเชี่ยอะไรทางกู
ระแวงว่ะพี่
เฮ้ยเสียง
ใช่ บีไปก่อน
ไปที่ใครเป็นเจ้าของเพจอะ
เออไปก่อน ไปก่อนไปดิ
ไป สวัสดีครับสวัสดีนะครับ นะโมตัสสะโอ้ยขอโทษนะพี่นะ ปลอดภัยบอกว่า
ปลอดภัย
ไปมึงไปไปเป็นเพื่อนเดินเข้าไป กราบขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่เด้อช่วยกันดูดูดันแชร์เปิดนะครับก็เพจจะได้ทำงานได้ปกตินะพี่เนาะแชร์เปิดสาธารณะกันไปนะครับเพราะว่าเพจก็หยุดไปเป็นปีแล้วครับเพจนี้ อย่าไปกลัวเฮ้ย เสียง
ไอ้บี
เสียงเขย่าเสียงสั่น
บีมันพาผมหลุด บีแล้วบีก็
ไปด้วยกูไปด้วย เอา แล้วมันจะไปอยู่ในมุมเดียวกันนะ มีไหม
ไม่มี
คนละห้องแม่งเลย
เออมีห้องที่ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยเหี้ยไปกูเข้าห้องนี้เองไอ้สัส เอาแล้วมึง ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ฮะ
ตั้งสตินะ
เออ
ปลอดภัยไหมห้องกูปลอดภัยโปร่ง
ห้องห้องผมก็โป่ง
ปลอดภัยไอ้สติกูมึงเข้ามา มึงจะบ้าหรือเปล่า กูมาแค่ถือกล้อง สั่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
โอ้ยเหี้ยแม่งห้องมีทั้งสามห้องจะเป็นห้องกู
เออ
ตี
ฮะ
ตี
เออ
มึงฟังกูนะ
อะไร
อะไร มึงจะไปทิ้งเขาได้ยังไงไอ้ตีมึงเป็นผู้ชายเหี้ย ไอ้ตีมึงเป็นผู้ชายมึงทิ้งผู้หญิง เฮ้ยมึงทิ้งน้องมันได้ไง
โอเค
ไอ้ตีไอ้ตี
โอเค เออ
มึง มึงทิ้งเขาได้ยังไง มึงนี่มึงไม่ได้เรื่องเลยฮานี่ มึงไปทิ้งในบีมเป็นผู้หญิง มึงจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะ กระโมตะขากูว่าโตโอ้ยสัตว์ไอ้ไปคว้านไปบินโตแม่งเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
อยู่นี่ บีออกไป นี่เดี๋ยวถูกคลายอ้อนะนี่นะ
เฮ้ย
เอาไม่ต้องไปแค่ออกนะพี่
ไอ้ตี ไอ้ตีไอ้ตี
เออ
ไม่มีอะไรปลอดภัย
บีออกไปดิไม่ปลอดภัย
นรกชัด
ออกไป
ออกมา
ไม่มอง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหนีกันดิ เฮ้ย
หนาวหนาว
หนาว
หนาวเออ
โอ้ยเหี้ยขนาดนี้มึงยังหนาวกูนี่เหงื่อท่วมตัวแล้วเข้ามาแป๊บเดียว เฮ้ย มึงอย่าทิ้งอย่างนี้ดิมึงเป็นผู้ชายอ่ะจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วใจ ใจเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วเนี่ย
ไป สามพันห้าร้อยคนนะครับสี่พันผู้บริลอยเป็นกำลังใจช่วยกันแชร์เปิดสาธารณะไปดิพี่นะ
บีไปกลัวดิ
จุดเนี้ยมันเป็นห้องน้ำที่มันมีเทียนอยู่มันเหมือนเขาทำพิธีอะไร
บีมาทำนี้ดิ
มึงได้ยินเสียงไหมหนาว
เออ
ไปทางนู้นดีกว่าไปเข้าข้างหลังดีกว่า
บีเข้าไปข้างหลังดิเดินเดินไป
อุ้ยเหี้ยหนาว มึงมายังไงวะ มันมายังไงวะ
ไม่รู้
ใจคอมึงจะไม่ให้กูไปทางไหนเลยไงฮะ
เหี้ย นี่แหละของแท้ บี
ดูดู ดู ดูอยู่สามคนเลยอย่าไปกลัว
เออบีไม่กลัว สองมัน
เออสามพันหกร้อยคนสี่พันบุกลอยไปกำลังใจกันนะพี่นะ
พี่ผมว่าเขาสื่อได้ง่ายเพราะน้องเป็นผู้หญิงด้วย
น่าจะสื่อได้ง่ายเพราะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เพราะน้องเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เออ ไป มึงเป็นผู้ชายมึงไม่ต้องกลัว ไป ไปเราเป็นผู้ชายมึงจะไปทิ้งน้องมันได้ไงอะ
เออเดินแมนนี่นี่เดิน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 ให้ดู
เออ
มา มา นี่
มีไหม
นี่
แน่ใจ
เออ
แน่ใจนะ
เออ
กูไม่ค่อยไว้ใจไอ้บีอย่าไปไว้ใจมันไอ้ตีอะ
มีแต่เสียงว่ะ
ไม่มีเว้ย เฮ้ย
มีเสียง ดีป่ะ
เดินเข้าไป
ดีป่ะ เดินช้าๆดีค่อยเดิน
เดี๋ยว เดินไปเลย
ค่อยเดินดี
โอ๊ยไปไหนก็ไปก่อนเลย
ดีเดินนะ
โอ้โหไปไหนไปเลยข้างซ้ายมึงอะ เฮ้ยมันไม่เห็นอะไรเหรอ
เหี้ย อีบ้า
มึงเห็นใช่ไหม
ไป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 จะไปไหนจะไปไหน กูจะไปบางแสนกูไม่ไปเหี้ย
เฮ้ยมึงเข้า มา เหี้ยมึงมาทำเหี้ยอะไรนะโอ้ยห้องห้องมีตั้งสามห้องสตีเลยมึงมาทำเหี้ยอะไรวะ จะไปด้วยอีกเหรอ มาไปไปไปไร ตีไปไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุดเอาตันตัน ตัน ไปด้วยมึงไปไหนก็ไปเหี้ย ไปทำเหี้ยอะไรรถเต็มหมดแล้ว มึงมึงมึงมาเบียดกูเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ ดูซ้ายดูขวา
พี่พี่ฝั่งนู้น
โอ้ยห่านี่แม่งก็จะไปดิ
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเรา
มันมีอะไรตั้งสติเดี๋ยวดูเอง โอ้ย เฮ้ยไม่ต้องมา ไปทำเหี้ยอะไรสัตว์ กูจะไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ
นี่
โอ้โห กูดูเอง ไปด้วยได้ยินไหมเฮ้ยแยกกันคนละห้องดิ
หนีไปห้องนู้นพี่เสียสละ
เฮ้ยพี่ห้องกลางไป
เจออะไร
ไม่มีไม่มีพี่ไปดูพี่ไปองไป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  ไปบอกไปอยู่ห้อง
โอ๊ยไม่ไป
ไปอยู่รวมทำไมแล้ว
กูบอกมึงแล้วว่ามันไม่มีอะไร
ไปห้องนู้น
ไม่มีบ้าเลยล่ะ
มันไม่มี
ก็จี้เจออยู่อ่ะ
ห้อง ห้องกูปลอดภัย
พี่ไปหาเมีย พี่อยู่กับเมียเลยไป
ว่าแล้วไม่เหี้ยอะไรจะแฉะที่ตูดกูโอ้ สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีกันอย่างนี้ดิ จิตใจทำด้วยอะไรวะ สวัสดี สามพันเจ็ดร้อย คนนะพี่นะไม่
พี่ไปดูดิ
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่มีเสียงหัวเราะ
ตามชีวิตเมียเลยพี่
ไม่มี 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 ห้องไหนอะ
ไม่มีพี่
ไปดิ
ไม่มี
มันไปไหนอะ
ไม่มีมันไม่มีเว้ยตี
พี่ออกดิไปเดิน
เฮ้ย
ไอ้ตี ไอ้เหี้ย มึงดูดิ
อะไร
มีไหม ไปด้วย
มีแต่คำว่าไปด้วย
ตีออกวะ
ไปกับใครอ่ะ พี่เจ๋งมาดิ
ตี เอ้า
มาดิ
อะไร อะไร
อีปอบแดกดากแม่งเลยข้ามเพจแม่งเลย แม่งเลยมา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  มามามาไอ้ตี มึงไปไหนแล้ว
นี่ นี่
เดินออกไปเดินถอยไปเดินถอยไปเดินถอยไป เดินถอยไป เดี๋ยวสามพันแปดร้อยคนพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเสียงไปด้วย
ไปด้วยไม่ต้องมา
ไลฟ์กี่นาทีปี
ครึ่งชั่วโมง
ฮะเอา
ครึ่งชั่วโมง
ไม่สนใจเพจแล้วเว้ยทิ้งเพจแล้วเว้ยเดี๋ยว
ครึ่งชั่วโมง
ถึงกับทิ้งเลย
ครึ่งยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดิ
ดีใจดำเลยวะ
เอาเอา
ทิ้งเพจตัวเองเลยเว้ย
พี่ไปไหนอะพี่ไปไหนอะ
เอาคืน คืนเจ้าของเพจ
โอ้ อ่ะพี่
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
ลงมาไหมลงมา
โอ้โห
ตีรับกล้องที่น้องก็ได้ได้ไหม
ได้อยู่พี่ พี่นำหน่อย
อ่ะ ไป
อ่ะขอบคุณนะคะทั้งหมดเจริญ คุณนะโอ้น้ำน้ำน้ำ
เฮ้ย ว่าแม่งแรงแรง
ก็มันได้บุญพี่นี่แหละ
พี่แรงมาก โอ้โห
กูเล่นก็หลังกูไม่ขูดเลย
ค่ะขอบคุณนะคะสามพันเจ็ดร้อยท่านนะคะโอ้โห ทำไมมันแสบๆทำไม นึกว่าเลือด เรามี ไลฟ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่อาจจะมีวันจันทร์ด้วยนะพรุ่งนี้หยุดนะคะ โอ้โห พรุ่งนี้หยุดนะคะพี่ อ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะเจอเพจคนเป็นผี เอ็กซ์ สาม หรือว่าเพจมัดรวมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเป็นผีนะคะจะมีสามเพจนี้ที่จะไลฟ์นะคะพี่ ไม่ไหวจริงๆ ที่นี่แรงแรงมากนะคะแล้วเจอกัน วันศุกร์นะคะเจอกันวันศุกร์นะคะขอบคุณเฮียเจ๋งด้วยนะคะที่ ส่ง โอ้โห แป๊บนึงพูดไม่ออก ขอบขอบคุณพี่ตีขอบคุณเฮียเจ๋งด้วยนะคะขอบคุณค่ะไม่ไหวจริงๆแล้วพี่มันหอบ เจอกันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะมันจะเป็นเพจไหนพี่รอติดตามชมได้เลยนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ